เห็ดแชมปิญองเกิดอีกแล้วค่ะ นะคะ ที่สวนนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะค่ะ มันก็เลยเกิดหลายนะคะ เบิ่งเบิ่ง นี่ค่ะ ยังใหญ่แล้วค่ะ ใหญ่กว่ามือเฮาอีก รสชาติเหมือน เอาไปแกงนะคะ ก็เหมือนเห็ด เปรียบเทียบบ่ได้ว่าเห็ดบ้านเฮามันเป็นรสชาติแบบใด แต่ว่าแซ่บๆนะคะ เกิดจากการที่เฮาไปเก็บเชื้อมันนะคะ อยู่บนเนินเขาอะค่ะ เอามาหว่านค่ะ เอามาหว่านถิ่มไว้เลยในสวนเนี่ยค่ะ มันก็เกิดเองทีเนี้ย อันนี้มันจะมีแบบเห็ดแชมปิญองแบบน้อยกับแบบใหญ่นะคะ อันนี้เป็นแบบใหญ่ค่ะ อีกดอกหนึ่งนะคะ เห็ดเห็ดแชมปิญองเหมือนกันค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ เพิ่งเกิดนะคะ ยังทันได้บานเลยนะคะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เห็ดแชมปิญองเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเฮาสิตัดมันให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตัดนะคะ จะเอาใกล้ๆโคนมันนะคะ นี่ค่ะ โหแบบ ดูกำปั้นเฮาค่ะ ดูอันเนี้ย เท่ากำปั้นเฮาเลยอะค่ะ โอ้แบบยังใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไปเอาพันธุ์มันมาจากเนินเขานะคะ ทุ่งหญ้าที่แกะมันกินนะคะ ทุ่งหญ้าเตียนๆที่เขาจะไปเลี้ยงแกะกันนะ เขาเอาพันธุ์มันมาหว่านนะคะ เอาเชื้อมันนะคะ เอาเชื้อมันมาหว่าน ดอกแบบ ดอกแก่ๆมันได้ไหมคะ ติดเกิดเสยไหมคะ โอ้ยังงามเลยค่ะ เห็ดแชมปิญองเกิดอีกแล้วค่ะ นะคะ ที่สวนนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะค่ะ มันก็เลยเกิดหลายนะคะ เบิ่งเบิ่ง นี่ค่ะ ยังใหญ่แล้วค่ะ ใหญ่กว่ามือเฮาอีก รสชาติเหมือน เอาไปแกงนะคะ ก็เหมือนเห็ด เปรียบเทียบบ่ได้ว่าเห็ดบ้านเฮามันเป็นรสชาติแบบใด แต่ว่าแซ่บๆนะคะ เกิดจากการที่เฮาไปเก็บเชื้อมันนะคะ อยู่บนเนินเขาอะค่ะ เอามาหว่านค่ะ เอามาหว่านถิ่มไว้เลยในสวนเนี่ยค่ะ มันก็เกิดเองทีเนี้ย อันนี้มันจะมีแบบเห็ดแชมปิญองแบบน้อยกับแบบใหญ่นะคะ อันนี้เป็นแบบใหญ่ค่ะ อีกดอกหนึ่งนะคะ เห็ดเห็ดแชมปิญองเหมือนกันค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ เพิ่งเกิดนะคะ ยังทันได้บานเลยนะคะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เห็ดแชมปิญองเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเฮาสิตัดมันให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตัดนะคะ จะเอาใกล้ๆโคนมันนะคะ นี่ค่ะ โหแบบ ดูกำปั้นเฮาค่ะ ดูอันเนี่ย เท่ากำปั้นเฮาเลยอะค่ะ ก็ยังใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไปเอาพันธุ์มันมาจากเนินเขานะคะ ทุ่งหญ้าที่แกะมันกินนะคะ ทุ่งหญ้าเตียนๆที่เขาจะไปเลี้ยงแกะกันนะ เขาเอาพันธุ์มันมาหว่านนะคะ เอาเสื้อมันนะคะ เอาเสื้อมันมาหว่าน ดอกแบบ ดอกแก่ๆมันได้ไหมคะ ติด เกิดเสยไหมคะ โอ้ยังงามเลยค่ะ